กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปี ที่คอเบียร์ทั่วโลก ซึมซาบรสชาติเกินจินตนาการ ที่ซ่อนอยู่ในทุกพรายฟองของเบียร์คาร์ลสเบิร์ก คนที่สัมผัสแล้วเท่านั้นที่บอกคุณได้ เบียร์คาร์ลสเบิร์กรสชาติเป็นหนึ่งเดียวทั่วโลก
โลกเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลงที่ Caltex และโรงกลั่นน้ำมัน Star Petroleum เราก้าวล้ำโลกด้วยเทคโนโลยีแห่งการผลิตน้ำมันดีเซลพลังแรงที่มีค่ากำมะถันต่ำสุดเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้า เป็นรายแรกของเมืองไทย Caltex Power Diesel ศูนย์จุดศูนย์ห้า ใหม่ พลังแรงสะใจ เผาไหม้หมดจด ลดมลพิษ เพื่อชีวิตเพื่อสิ่งแวดล้อม Caltex Power Diesel ศูนย์จุดศูนย์ห้า ใหม่ ปฏิบัติการเต็มพลัง
จากการหมักบ่มที่ยาวนานกว่าทำให้ทุกหยดของไฮเนเกน มีรสชาตินุ่มสดชื่น เช่นเดียวกับมิตรภาพ ยิ่งนานวัน ยิ่งผูกพัน ไฮเนเกนความภูมิใจของนักดื่มเบียร์
ช้าไม่ได้แล้ว Mazda บี สองพันห้า กำลังจะลอยหลุดมือ ในราคาเบาหวิว เริ่มต้นเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รีบคว้าไว้ด่วนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมศกนี้
สกายมันใกล้กันขนาดนี้ แล้วทำไมจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
คุณกำลังเข้าสู่โปรแกรมทดสอบของ Nissan Big M ใหม่
อานุภาพแห่งพลังใหม่นิสสันบิ๊กเอ็ม
คุณสอบผ่าน
การแข่งขันทุกนัดที่ระทึกใจ ชุดกีฬาทุกทีมที่ยอดเยี่ยม หนังสือประจำสโมสรที่โด่งดัง ของที่ระลึกจากทุกมุมโลก ทั้งหมดถูกรวบรวมไว้แล้ว ที่ร้าน Star Soccer ทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่งใกล้บ้านคุณ
อีซูซุปิกอัพรุ่นใหม่หมด พลังใหม่แห่งยนตรกรรมระดับทอง เครื่องยนต์ใหม่ดีเซลเทอร์โบ สองพันแปดร้อย และ สองพันห้าร้อย ซีซี ทะยานสู่ความรุ่งโรจน์ในทุกเส้นทางกับ อีซูซุปิกอัพรุ่นใหม่หมดวันนี้
The Golden Power Isuzu.
ว้าว ผม มิสเตอร์ Energizer ถ่านอัจฉริยะถ่าน alkaline ชนิดแรกของโลกที่วัดพลังได้ในตัว นี่ แค่กดปุ่มวัดพลัง
Energizer คิดค้นถ่านอัจฉริยะ
ฟิตยิ่งกว่าฟิต Black Tech ใหม่ ทูทีสังเคราะห์ ผสมสารเร่งพลังเผาไหม้ เอส ซี ไอ เผาไหม้หมดจดไร้คราบเขม่า แรง
แน่ใจ เอาอยู่
คาสตรอลแบล็คเทค ทู ที เครื่องฟิตบิดแรง
Got your highest
เกิดมาแรง โฟกัสแอคทีฟโรวอนพันแรงหอมตั้งแต่เกิด
กับ Shell Advance เอส เอ็กซ์ คุณคงต้องรอนานหน่อย กว่าที่สองที่สามจะตามมาทัน Shell Advance เอส เอ็กซ์ จุดรวมแห่งพลัง
การเลือกน้ำมันเครื่องดีเซลก็ไม่ต่างจากการเลือกของอย่างอื่น ต้องลดความร้อนได้ดีให้สมรรถนะสูง ควบคุมการผลิตเพื่อให้ได้มาตรฐานสม่ำเสมอทุกครั้ง เชลลิมูราสำหรับรถบรรทุกดีเซลทุกประเภท
เทนะเทนะ มาเทล้ำหน้าใครใคร เทนะเทนะ เทน่าเท่นะ จากตระกูลโนวา
โอ้ยนั่นนั่นพี่โอ้ย
ไม่แถมหม้อหุงข้าวอยู่มาให้เจอ
มีเมียมาคอย ซื้อจักรยานยนต์ซูซูกิทุกรุ่นวันนี้ รับหม้อหุงข้าวชาร์ปฟรีถึง สามสิบ เมษายนนี้
มีเมียมาคุม
อร่อยง่ายๆกับมันฝรั่งแผ่นกรอบกรอบรสสาหร่ายทะเลเฟนสลัดหรือ chicken barbecue กรอบกรอบอร่อยถึงรสถึงชาติ
ความเย็นที่ไม่ยอมผิดพลาดเท่านั้นที่กล้าเสี่ยงตายขนาดนี้ วางใจความเย็น วางใจแคเรีย
ซองแบบนี้ กรอบเกลียวแบบนี้โปเต้อร่อยถูกใจเหตุเกิดเพราะโปเต้กรอบเกลียวเคี้ยวโปเต้
จะเคลื่อนไหวช้าๆหรือจะเคลื่อนไหวเร็วๆก็อาจเคลื่อนไหวผิดจังหวะจนเคล็ดตึงปวดบวมช้ำได้ เอลเมทาซินฉีดพ่นไม่ต้องถูนวดช่วยคืนความเคลื่อนไหวที่ถูกจังหวะ เอลเมทาซินฉีดพ่นไม่ต้องถูนวด
นัดนี้ชี้ชะตาใครจะได้ไปเวมบลีย์โคคาโคล่าลีกคัพรอบรองชนะเลิศจอมโหดวิมเบิลดันพบทีมจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดคืนวันอังคารที่ สิบเอ็ด มีนาคมตีสองสี่สิบห้านาทีและชมอีกครั้งในรายการกีฬาเที่ยงวันพุธที่ สิบสอง มีนาคมพลาดไม่ได้
เมื่อมีโอกาสสะบัดผม
จงทำ
เพราะมั่นใจกับผมนุ่มสวยไม่มีรังแคด้วย Clairol Anti Dandruff Shampoo
เร็วที่สุดก็ยังมีสิ่งที่เร็วกว่า แรงที่สุดก็ยังมีสิ่งที่แรงกว่า แต่นี่ที่สุดของประเทศไทยไม่มีใครเหนือกว่า ศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทย Shell Thailand Road Racing ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สนามแรก เสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม สนาม Thailand Circuit นครชัยศรี ถ่ายทอดสดโดยช่อง เจ็ด สีตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป สนับสนุนโดย Shell Advance เอส เอ็กซ์ ยางมิชลิน รถจักรยานยนต์ Honda รถจักรยานยนต์คาวาซากิ รถจักรยานยนต์ซูซูกิ